สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Royal Casino นะครับในส่วนของกิจกรรมที่เป็นออนไลน์ก็จบไปเมื่อวานนะฮะในส่วนของวันนี้กิจกรรมใหม่ก็มาไปเรียบร้อยนะ ก็เป็นกิจกรรมออนไลน์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นปั่นสล็อตนะในส่วนของตัวนี้ ครับหมุนรอบวงกลมยิ่ง VIP เยอะเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ในส่วนของผมก็ วี สิบเอ็ด นะ แต่ในหน้านี้ถ้า วี สิบสอง เออ วี ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้เยอะนะครับ เนี่ยขั้นต่ำมันก็อยู่ที่อ่าหนึ่งแสนนะครับก็การ์ด R สองล้านก็เป็นหนึ่งแสนชิปนะครับ ส่วนถ้าเป็นชิปปกติก็สามแสนมี อ่าห้าแสนแปดแสนแล้วก็ล้านห้านะครับ อ่าเยอะสุดจะเป็นบัตรทูห้าร้อยนะแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยได้นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้มันจะมีให้หมุนตาหลักเลยถ้าเราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย อ่า วี หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้สี่ครั้งนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูก่อนนะครับ อ่า วี หนึ่ง วี สอง เนี่ยก็ได้จับฟรีทุกวันเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ วี สาม ถึงเก้า สองครั้งนะ ส่วน วี สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้สามครั้งนะครับฟรีๆแล้วก็มีในส่วนของออนไลน์ครบสามสิบนาทีก็บวกอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ล็อกอิน อีกหนึ่งรอบนะในส่วนของแชร์กิจกรรมอีกหนึ่งรอบก็จะเป็นหกรอบนะครับ แต่ถ้าเป็น วี หนึ่ง วี สอง รวมก็จะได้แค่สี่รอบนะ วี สาม วี เก้า ได้ทั้งหมดห้ารอบนะครับส่วน วี สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เป็นหกรอบนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ น่าจะมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ อ่ะในส่วนของกิจกรรมเมื่อวานนี้นะ อันนี้ผมก็รับชิปไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้การ์ด R นะ หนึ่งร้อย R นะครับ เมื่อวานนี้ ได้ทั้งหมดรวมๆนี่ผมได้ สองพันหนึ่งร้อย การ์ด R นะครับแต่ว่าแลกไปหมดละเล่นไปหมดเลย นี่ มีนี่นะครับมี หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิปนะก็เพิ่งได้ครั้งแรกนะ อ่าบางคนนี่ก็ได้ห้าร้อยทูนะครับแต่ว่าผมไม่เคยได้นะครับอ่ายังไงก็อย่าลืมมาเล่นในในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับ เรายิ่ง VIP เยอะเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ของผมก็ตอนนี้ วี สิบเอ็ด นะ อ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ